สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผม แล้วก็ทักทายในส่วนของสมาชิกห้องเรียนออนไลน์ทุกท่าน รวมถึงน้องๆอีกหลายๆท่านนะครับ ที่รับชมทางช่องทางของ YouTube หรือว่าในส่วนของ Facebook ในกลุ่มอื่นๆนะเช่นกลุ่มอาชีวะไทยกลุ่ม Cat and SketchUp แล้วก็ ในส่วนอื่นๆที่มีการแชร์กันออกไปด้วยนะครับ ก็กราบขอบพระคุณอย่างมากนะที่กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอ มาให้น้องๆได้ดูกันนะครับ วันนี้ จะใช้ในส่วนของ SketchUp 2019 เป็นหนังสือเล่มนี้นะครับ ใครที่เป็นสมาชิกห้องเรียนออนไลน์ก็จะทราบอยู่แล้วว่าเราใช้หนังสือนะครับเข้ามาช่วยในการเรียน ในการให้น้องๆได้มีการทบทวนกันนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถจะสั่งซื้อหนังสือนี้ได้ตาม ร้านหนังสือทั่วไป แล้วเอามาเรียนในห้องเรียนออนไลน์ได้เลย หรือใครสนใจก็สั่งซื้อในห้องเรียนออนไลน์ได้เช่นกันนะครับผมตอนที่แล้วผมให้เพื่อนๆน้องๆดูไปแล้ว อันนี้ก็ไหนๆเข้ามาในห้องเรียนออนไลน์ก็สวัสดีสมาชิก ทั้งใหม่แล้วก็เก่าทุกท่านนะครับ ตอนนี้ สมาชิกที่อยู่ในห้องเรียนนี่มีกี่ท่านนะเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูนิดนึง ตรงนี้ไม่โชว์หรออ๋อ 1,818 ท่านนะครับสมาชิกใหม่ 102 เนาะโอเค ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนที่แล้วดูไปแล้วนะฮะตอนที่แล้วผมแบ่งช็อตออกเป็น 2 ช่วงนะ การทำพื้นชั้นล่าง นะครับ แล้วก็ แยกออกมาเป็นเสาโชว์ด้วยเสาโชว์โดยใช้คำสั่ง follow me นะครับคำสั่ง follow me ก็อยู่ในบทที่ 4 นะในหนังสือ เล่มนี้นะครับผมในบทที่ 4 น้องๆก็ไปทบทวนอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมประมาณนั้นเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนแล้วกัน ในส่วนของตอนนี้นะครับจะเห็นอันนี้คือเป้าหมายนะผมจะให้น้องๆดูว่าเป้าหมายในการทำของเราเนี่ยจะวางเป้าหมายไว้ที่ step ไหนและเราควรจะทำตั้งแต่ตอนไหน นะครับผมอันนี้คือเป้าหมายที่อยากให้น้องๆได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะสร้างพื้นชั้นที่ 2 ขึ้นมานะครับคือด้วยปกติเนี่ยถ้าเรา ดูแบบนะดูแบบที่เรา import เข้ามาอย่างเช่น รูปด้านหนึ่ง นะฮะดูนิดนึง รูปด้านหนึ่งเนี่ยมันจะช่วยให้เราเห็น detail จริงๆถามว่าเห็นเยอะไหมก็ไม่ถึงกับเยอะมากในส่วนของรูปด้านที่มันเป็นด้านหน้าแต่เราได้อะไรจากรูปนี้อย่างแรกนะครับก็คือในเรื่องของ top จากด้านบนเนี่ยพื้นด้านบนเนี่ยนะครับระดับความสูงจากระดับดินเดิมขึ้นมาที่ 3.35 3.35 เนี่ย คือตรงนี้นะครับ คือ step จากข้างล่างนี่นะฮะอันนี้ดู dimension ก็ได้แต่ผมอยากจะจับตรงนี้ให้เห็นจากตรงนี้ขึ้นมาถึงตรงนี้น่ะอยู่ที่ 2.65 2.65 เนี่ยคือไปถึงท้องคานอะ ไอเสาที่เราสร้างตอนที่แล้วเนี่ยเราสร้างไว้ที่ 2.65 ดังนั้นตัวคานนะครับตัวคานเองเนี่ย อันนี้ผมตีเป็นคานนะฮะก็คือขึ้นมาจนถึงตรงนี้ อ่ะมาถึงตรงนี้นะฮะ อันนี้จุด6รวมบัว มันมีบัวอยู่เนี้ยมันเป็นคล้ายๆกับบัวอยู่นี้นะฮะเนี่ย10เซนเนี่ย อยู่ตรงนี้ ถึงนี้คือจุด6นะครับ ไปถึงท็อปปิ้งด้านบนคือจุด7ทีนี้ไอ้จุด7เนี่ยเราต้องมาเฉลี่ยออกเป็น3 step step แรกก็คือตัวพื้นของห้องโถงเนี่ยห้องอื่นๆนะฮะ ก็จะเต็มอยู่ที่ 3.35 ใช่ไหมฮะ อันนี้คือท็อปปิ้งด้านบน finish ที่ 3.35 แต่สำหรับพื้นห้องน้ำพื้นเฉลียง พื้นระเบียงก็จะอยู่ที่ประมาณ 3.25 ใช่ไหมฮะอ่ะส่วนสุดท้ายตัวคานตรงนี้ หรือตัวที่เราออกแบบตัวนี้ มันจะยืดลงมาอยู่ที่จุด5 3 step นะครับที่เราจะออกแบบมา ซึ่งจริงๆก็จะได้เป็นอ่ะผมปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับ ก็จะได้เป็นในส่วนของไอ้ตัวพื้นตัวนี้ นี่ที่เราดูกันเนี่ยนะครับผมนี่นะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ที่มันขาดมันขาดอย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจ ผมตั้งไปเป็น parallel ไว้จริงๆ มันต้องเป็นตีบนะ เป็น perspective ไว้นะ ถ้าเป็น parallel เดี๋ยวมันจะทำให้งานขาดนะ อันนี้ก็แต่ตีบมันก็จำเป็นจะต้องใช้งานนะครับ อันนี้ก็อย่างที่เห็นนะ step แรก อันนี้คือพื้นท็อปปิ้งที่มันจะจบที่ตรงนี้ก่อน เฉลียงหรือห้องน้ำจะเป็นพื้นตรงนี้นะครับ ส่วนสัญลักษณ์ที่เป็นเห็นเป็นลักษณะคานเนี่ยก็จะคือจะลงมาจากตรงนี้นะครับ ผมประมาณนี้อ่ะทางเป้าประมาณนี้มีการตัดให้บันไดขึ้นด้วยนะ แปลนตัวนี้เป็นแปลนบันไดอ่ะเดี๋ยวผมเปิดนะฮะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะ วันนี้เราจะเอาในส่วนของแปลนชั้น 2 มาวางทาบนะฮะนี่ฮะ detail ก็จะประมาณนี้นะครับผมเราจะวางใส่เข้าไปแล้วก็จะดึงเขียนนะฮะ push pull นะครับในส่วนของพื้นระเบียงชั้น 2 กับพื้นห้องนอนห้องน้ำอื่นๆเนี่ยนะฮะออกมาเป็นแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวมาตามดูกันมาตามดูกันตามดูกันนะ โอเคผมจะเปิดแบบฝึกหัดของครั้งที่แล้วขึ้นมานะ แบบฝึกหัดของครั้งที่แล้วจบที่เสาโชว์2มันจบที่เสาโชว์2นะ ผมจะเปิดตัวนี้ขึ้นมาก่อน เสาโชว์2เนี่ยno ผมไม่ save ทับนะหรือไม่ save ทับนะครับเดี๋ยวผมเปิดเสาโชว์2ขึ้นมาก่อนอ่ะจบที่ตรงนี้นะฮะ ครั้งที่แล้ว อันนี้ก็จะเห็นเป็นหน้าตัดของตัวเสาโชว์เอาผมลบตัวนี้ทิ้งนะครับไม่เอานะ โอเค ดูตรงนี้ก่อน ผมจะเปิดรูปด้านหนึ่งขึ้นมาให้เห็นนะครับ เปิดไฟขึ้นมาทั้งหมดให้เห็นอยู่ในนี้ รูปด้านหนึ่งตอนแรกเนี่ยมันอยู่ตรงตำแหน่งนี้ position นี้มันอยู่ตรงตำแหน่ง x y x 0 y 0ใช่ไหมฮะ อยู่ตรงนี้ ดังนั้นการ import เอาตัวแบบเข้ามาเนี่ยนะครับแบบ AutoCAD เข้ามาเนี่ยมันก็จะมา stand by อยู่ตรงนี้แหละนะครับผม ดังนั้นย้ายเข้าไป ย้ายขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็ไปที่คำสั่ง move นะครับ เอาขึ้นไปเลย ไปในแนวของแกน y นี่แหละนะครับผมก็วางไว้สักประมาณนี้ก็ได้นะครับ ใกล้ๆนะครับ กด S ออกไป ทีนี้จะ import เข้ามานะครับ ถ้าเราจะ import เข้ามา ตอนนี้เราควรที่จะต้องสร้างนะครับแท็กนะฮะตอน 2 ตอนที่เรายังไม่ชิน ยังไม่คุ้นชินกับคำว่าแท็กใช้แต่ layer layer อย่างเดียวเลย ต้องสร้างแท็กขึ้นมารองรับก่อนอ่ะผมไปที่ new tag ก่อนเลย ผมเขียนเป็น plan นะภาษาไทยนี่แหละนะครับ เป็นชั้น 2 นะครับแล้วก็ติ๊กเป็น ตัวใช้งานซะ นะเพื่อ import เข้ามามันจะได้มาอยู่ตรงแปลนชั้น 2 เลย นะครับผมโอเค ไปเลยนะครับไม่ใช่ไปเลยสิ ไปเปิดในส่วนของ ไฟล์แล้วก็ import มันเข้ามา แปลนชั้นบนก็คือตรงนี้นะฮะที่ผมใช้เป็นแปลนชั้น 2 นะแต่ว่าจริงมันคือแปลนชั้นบนนั่นแหละ นะครับผม กด import 1 ครั้งนะครับสักครู่นะครับมันก็จะติ้งหน่องติ้งหน่องติ้งหน่องอยู่บริเวณนี้เลยนะฮะนี่นะครับผมก็ไล่ไปยาวๆถึงขั้นตอนนี้นะครับผมอันนี้ต้องยอมรับโดยดี นะครับผมว่า ผมพยายามที่จะ คำนวณความอืดของแปลนตัวนี้เนื่องจากว่าแปลนตัวนี้เป็น โปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่นะฮะผมกด close ไปก่อนนะคือมันเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่ ดังนั้นก็คำนวณแล้วว่าเอ้ยมันก็คงจะอืดบ้างแหละนะครับดังนั้นก็เลย เรียกได้ว่าเอา import detail ของไฟล์ AutoCAD เข้ามาแบบ เต็ม loop เลยเต็มสูบเลยนะฮะ แล้วมันก็ lag จริงๆแล้วมันก็ lag บวกบวกด้วย <laughs> นะครับ ก็น้องๆก็ลองดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับมีถามเรื่องของ Acer เข้ามา คือ มันจริงๆในส่วนของตัว SketchUp เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะว่ามันไม่ใช่ไฟล์ที่จะหนักอะไรมากมาย ถามว่ามันเรียนมันเขียนได้ไหมมันเขียนได้ใน โดยทั่วไปพื้นฐานนี่นะ ไม่ได้ ไปใส่ฟังก์ชันเยอะ V-Ray หนักๆหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันเอาอยู่แหละแต่อย่างกรณีของการ Import AutoCAD เข้ามาอันเนี้ย ส่วนใหญ่มันจะ lag ตรงไฟล์นั้นก่อนคือมันจะหนักตรงไฟล์นั้นก่อน นะครับให้เราโฟกัสไปที่ไฟล์ต่อไฟล์ดีกว่านะครับประมาณนี้ Acer ที่ให้ผมดูมันมีอันนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้เขาเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะฮะคือผมเคยนักศึกษาเคยใช้มันจะมีในส่วนของตัวAspire ไหม Aspire ถ้าผมจำไม่ผิดผมพูดชื่อผิดก็ต้องขอโทษด้วย จะมี Aspire กับ Nitro เนี่ย Nitto หรือ Nitro นี่แหละนะครับ สองตัวนี้ ซึ่งมันมี i7 อยู่ถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็แรม8กับ16นะฮะราคาน่าจะประมาณ 20,000 นิดๆนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ อยู่ประมาณตรงนั้น คือใช้เขียน Revit ได้อะนะครับผมใช้เขียน Revit ได้นะฮะ ประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือราคากลางๆส่วนใครที่มีทรัพยากรก็ไปดูนู่นเลย Workstation เลย นะครับ Lenovo ThinkPad ตัวนี้ราคาถูกมาก นะฮะอ่ะมาดูกันก่อนผมได้ step ตัวนี้ขึ้นมาผมจะปิดรูปด้านหนึ่งออกไป นี่นะครับปิดรูปด้านหนึ่งออกไปผมจะปิดตัวไหนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อน จริงๆมันก็ detail เกือบทั้งหมดนะอ่ะเสาโชว์ แป้งนะครับผมพื้นชั้นล่างผนังชั้นล่างสิมีพื้นชั้นล่างเสาชั้นล่างแป้งแล้วก็ พื้นชั้นล่างด้วย เอาเหลือไว้เฉพาะตัวนี้ นะครับ ขอดูตรงนี้ที่หนึ่งใครที่ใช้เป็นเวอร์ชันเก่านะฮะถ้าเอาเข้ามาแล้วเขาไม่ได้เป็นกรุ๊ปไว้ให้คุมก่อน คุมตัวงานก่อนนะครับ คลิกขวาแล้วก็กดกรุ๊ปก่อนนะครับ คือเราอยากให้มันติดเป็นชื่อเดียวกันก่อนนั่นแหละนะครับผม อ่ะไปที่คำสั่ง move ไปผมเลือกชิ้นงานก่อนเลย ส่วนใหญ่ผมจะชอบเลือกชิ้นงานก่อนนะครับ แล้วค่อยไปคลิกคำสั่ง move นะครับผมจากนั้นไป grid G ตัดกับ2นะฮะ grid G ตัดกับ2ก็คือต้นนี้ครับ ต้นเสาต้นนี้ เพื่อนๆจะเลือกต้นไหนก็ได้ไม่ว่ากันนะ เพียงแต่ผมต้องการจุดที่เป็น จุด base point ที่มันเป๊ะๆแค่นั้นเอง นะครับซูมเข้าไปนี่นะฮะตรงนี้นะฮะกดเลยหนึ่งครั้ง เอาไปวางไว้ G กับ 2 นะครับ ของแปลนตัวนี้ G กับ 2 ของแปลนนี้ โอเค G กับ 2 ของแปลนนี้ ตัวนี้ฮะ นี่แหละ กดเลย ปราบเขาให้ สักครู่นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้ว จากนั้น move ต่อ ดึงขึ้นกดลูกศรขึ้นข้างบนล็อกไปในทิศทางของแนวแกน Z เลย ป้อนค่าก่อนนะฮะท็อปปิ้งเมื่อกี้เราดูไปแล้วนะครับ 3.35 นะครับ 3.35 ผมจะเขียนตั้งแต่เฉลียงหรือว่าห้องน้ำลงมา ผมก็จะเอาไว้ที่ 3.25 3.25 นะครับ 3.25 นะโอเค จากนั้นกด enter หนึ่งครั้ง แป่ง นะครับ มาดูนิดนึงนะครับผม มันก็จะอยู่ที่step ประมาณนี้ นะครับ ความสูงนะ ความสูงอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ โอเคนะ ตรวจสอบนิดนึงมันมีอันนี้ให้ดูนะ ด้านไหนด้านนี้นะ นี่ แล้วก็ไปปรับเป็น parallel ของเมื่อกี้เนี่ยนะครับ อันนี้จะเห็นระดับความสูงอยู่ประมาณนี้ ลองเช็คดูได้นะครับ นี่นะฮะ 3.25 โอเค เรียบร้อยนะครับผม ไปที่เปลี่ยน parallel ก่อน คือ parallel มันเส้นมันขาดอะนะฮะ มันเส้นมันขาด เลือก selection นะ ผมเอาพื้นชั้นแปลนพื้นชั้นล่างลงไป เรียบร้อยนะครับ ไปที่ SE isometric คลิกนอกหนึ่งครั้ง โอเค เริ่มก่อนเลย ก็เดี๋ยวสร้าง คืออธิบายตรงนี้นิดนึง ไอ้เส้นขอบเนี่ยนะฮะ มันจะมีเส้นขอบอยู่ตรงบริเวณนี้นี่นะครับ ไอ้เส้นขอบเนี่ยมันเป็นแนวเฉลียง แนว คือถ้าดูใน รูปด้านหนึ่งเนี่ยนะครับ เส้นขอบมันคือตัวนี้ ขออธิบายนิดนึงนะสำหรับน้องๆคนไหนที่ เริ่มดูแบบนะฮะ นี่นะครับ คือแนวตรงนี้เนี่ยฮะเนี่ยฮะอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับเนี่ยมันยืดออกมานะครับสัญลักษณ์มันยืดออกมาเนี่ย นะครับ แล้วมันก็จะมีการ คือมันเป็นเหมือนบัวนะฮะเป็นเหมือนบัวปูนอ่ะ10 เซนอยู่ตรงนี้ ขึ้นมาอีก10 เซนอยู่ตรงนี้นะครับผมดังนั้น step ตรงเนี้ยจากช็อตเนี้ยมันอยู่ที่ 3.25 แน่ๆแหละเพราะข้างบนมัน 3.35 10 เซนคือต่างระดับกันดังนั้นเราก็จะออกแบบตามนี้นะครับผมประมาณนั้นนะอันนี้ให้ดูนะฮะให้ดูเป็น guideline ไว้ นะครับผมไปดูกันเลยไปที่ top view ก่อนโหลดนะครับมาที่ตรงนี้นะครับ ถัดมา จะพูดว่า layer นะ tag นะ tag นี่นะครับผม tag เลยสร้าง tag ขึ้นมาก่อนผมเขียนเป็น พื้น ชั้นบนพื้นชั้น2ก็ได้อะ พื้นชั้น2นะครับติ๊กเป็น layer ใช้งานซะนี่ ผมอยากจะใช้คำสั่งลายอ่ะอยากจะใช้คำสั่งลายมากๆนะฮะคือ เอาเป็นว่าใช้คำสั่งลาย คือจริงๆใช้สี่เหลี่ยมมันเร็วกว่านะเคย test แล้ว แต่มีความรู้สึกว่ามันก็ต้องมาตัดดูแต่ว่าอย่างที่บอกนะคือมาตัดแต่ว่ามัน ก็ยังเร็วกว่าอาจจะเป็นเพราะว่า มันเป็นการสร้างสี่เหลี่ยมแล้ว tag ได้ไวกว่านะครับ นะฮะ คืออ่านแบบแล้วก็ ตัดใส่ตัดใส่ตัดใส่อะไรอะไรประมาณนี้นะฮะ หมายถึงคำสั่ง rectangle นะ rectangular นะครับ แป่งนะครับ แต่ว่าใช้ลายดิมันไปเรื่อยๆเป็นรถไขโอ่งอะแต่ว่าจบเหมือนกัน นะครับ นี่เห็นไหมชวนคุยนิดหน่อยมาถึงนี้แหละ นะครับ แฟบ ก็เช่นเดิมเนาะอันเนี้ยมีหลายคนสงสัยว่าเอ้ย ในหนังสือทำไมไม่มีตัวแบบฝึกหัดนี้มันไม่มีฮะในหนังสือไม่มีแม้กระทั่งแบบฝึกหัด ที่ใช้งานเนี่ยมันก็ไม่มีนะเพียงแต่สำนักพิมพ์เขาส่งมาให้ ผมแล้วผมก็เลยเอามารีวิวต่อเฉยๆนะครับผม เป็นความกรุณาของเขาจริงๆมันไม่มีนะฮะมันไม่มีแบบฝึกหัดหรอก นะครับผมจะมีเป็นเวอร์ชั่นถ้าผมจำไม่ผิดเป็นเวอร์ชัน2016นะฮะ เรียบร้อยนะครับผมได้มาแล้ว อ่ะ ต่อนะครับผมก็จะหมุนนิดนึงนะฮะอย่างที่ทราบกันนะผมจะทำไอ้นี่ก่อน ไปที่ push pull เลย นะครับ คลิกไปที่ตัวนี้นะฮะดึงลงไปก่อน จุดหนึ่งก่อนนะฮะแปลงนะครับจากนั้นหมุนเข้าไปหมุนเข้าไปอย่างเงี้ยนะฮะจะเห็นด้านล่างของพี่เขาเนี่ยเป็นแบบนี้ นะครับผมจากนั้นใช้คำสั่ง offset offset เรียนไปแล้วในบทที่4 3หรือ4วะ4เนาะ ประมาณนั้นนะฮะ offset อ่ะ ไปที่คำสั่ง offset นะครับเลื่อนเมาส์ไปแตะที่ขอบนะเลื่อนกลับเข้ามา10เซนนะฮะจุดหนึ่งคือคิ้วมันอะนะครับผมจากนั้นไปที่ push pull ดึงลงมาจุดห้าจุดห้านะครับ ไอ้นี่มันชอบ error ยังไม่รู้เป็นไรไม่รู้นะ วันก่อนก็ นึกว่าใส่จุดห้าดันที่ไหนได้มันเป็นจุดหนึ่งดีนะ เอามาดูใหม่ หรือว่าผมป้อนผิดก็ไม่รู้นะโอเคนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นจุดห้ารวมตัวนี้ก็จะเป็นจุดหกใช่ไหมครับ ประมาณนี้ เห็นนะอ่ะ เรียบร้อยนะ จะได้ step นี้ขึ้นมา จากนั้น อย่างที่ทราบกัน มันก็จะมีพื้นอีก step หนึ่งนะครับ ผมก็จะ ใช้ ผมจะใช้สี่เหลี่ยมนี่แหละอ่ะขอใช้สี่เหลี่ยมก่อน step นี้นะ ขอใช้สี่เหลี่ยมก่อน step หนึ่งก็ไปที่คำสั่งสี่เหลี่ยมหมดเลย ผมขอ mark อันนี้ผมไม่ได้ทำพื้นนะ อันนี้ผมจะ mark ไว้เฉย mark ให้เห็นส่วนที่เป็นของ ไอตัว ห้องน้ำก่อน ตัวที่ผมจะใส่ลายกระเบื้องผมจะใส่ลายกระเบื้องด้วย นะครับ ตรงช็อตนี้นะฮะ แล้วก็จะมี ช็อตนี้ คือตัวไหนที่มันจะมีใส่ลายกระเบื้องนะฮะ ลายกระเบื้องคือในส่วนของห้องน้ำ ผมก็จะ mark ไว้ก่อน แค่นั้นเอง นี่นะครับ แล้วก็จะมีตัดเฉือน อันนี้มันต้องโบลงไป นะ ผมใส่เข้าไปก่อน คือตรงส่วนของบันได ตรงนี้ส่วนบันไดนะครับ แฟบ ขอดูนิดนึง ตรงนี้ โอเค จากนั้นใช้คำสั่งดินสอต่อ มันเหลาสอกันต่อนะครับ ก็ ผมเอามุมนี้นะ นี่นะครับผม เนี่ยฮะ ที่บอกว่ามันอืดอ่ะ มันก็ประมาณนี้นะ นี่นะครับผม ประมาณนี้ แท็กที่ตรงนี้ก่อน แป่งลากครับ คือที่เขียนตัวเนี้ย มัน ระดับพื้นละระดับนะ อันนี้จะเป็น 3.35 นะครับผม ตัวบ้านน่ะ ตัวบ้านห้องโถง ห้องนอนอะไรมานี้อยู่มานี่แหละ นะครับ นี่ลากยาวเลย โดยส่วนตัวชอบบ้านสไตล์นี้ มันโล่งมันโปร่งดีฝนสาดเปียกดีฮะ เนี่ยครับ ถ้าปล่อยโล่งเลยนะ นี่นะ มีระเบียงให้ ชิลอ่ะ มันทำเป็นร้านอาหารข้างบนได้อ่ะ นะครับ นั่ง กินน้ำเก๊กฮวยเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แฟบ แป่ง ก็มาถึงจุดนี้ นี่ฮะจะหมดแล้ว อยากจะดีไซน์ราวระเบียง <laughs> ราวกันตกราวระเบียงใหม่นิดนึง คือ อยากจะใส่ไอเดีย เป็นของตัวเองกดselection ไป อันนี้ผมเขียนจบแล้วนะ ก็ปิด นะครับ track อยู่ใส แปลนชั้น2แป่งนี่ครับก็จะได้เป็นแบบนี้ขึ้นมานี่นะ นี่ก่อนนะ ไอ้นี่คือช่องนี้ ช่องที่ผมว่านี่คือตรงนี้ ผมจะดึงจุดนี้ขึ้นเลย นะครับตรงจุดนี้ ไปที่ push pull นี่ จุดหนึ่งฮะ นี่นะครับคือพื้นตัวนี้จะเป็นแบบนี้ไอ้พวกนี้จะเป็นพื้นห้องน้ำเฉยๆฮะตรงนี้เป็นพื้นห้องน้ำ ผมไม่ค่อยชอบรอยเนี่ยขอลบก่อน นี่นะครับจะเป็นพื้นห้องน้ำ ตรงนี้ผมจะตัดคว้านมันลงไปมันจะเป็นในส่วนของ บันได จะโผล่ที่ช่องนี้ ผมดึงลงไปเลยได้ไหมแฟบเนี่ยได้สิโบแล้วฮะเนี่ยฮะอย่างนี้คว้านไปแบบนี้นะฮะโอเค เรียบร้อยนะครับผมอ่ะตรงจุดนี้ขอใส่ลายกระเบื้อง สักนิดหนึ่งนิดหนึ่ง ลาย ใส่ไว้เฉยๆนะ จริงๆกะจะไม่ใส่หรอก อยู่ไหนวะ material นี่ เอาเป็น สไตล์ไหนดีสไตล์ไหนดี ชอบแบบ กระเบื้องสิ คอนกรีตหยาบๆก่อนไหมคือ กะจะใส่ให้เห็นเป็นอันนี้เฉย ให้เห็นเป็นแนวมันเฉยให้เห็นเป็น รูปแบบอะแต่อันนี้มันก็ คือไม่ได้โหลดมาเรื่องไม่ได้โหลดมา มันมีอีกตัวหนึ่งนะที่เป็น มันมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นลายนี้อยู่ ดูนิดนึง อ่ะผมเอาตัวนี้ใส่ไว้เฉยนะใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อน แป่ง อุ้ยลิเกจัง เอาใหม่เอาใหม่ นี่ โอเค พอได้แหละ เอ้า ตรงนี้ นี่ประมาณนี้นะ จริงๆไอ้เหลืองนี่ก็สวยนะเคยใส่อยู่ แล้วก็ใส่เป็น อ่ะทีนี้ประมาณนี้แหละที่เหลือก็ขอเป็น ลายบนบ้าน สโต อารมณ์รอบๆนี่ไหม นี่นะ ใส่ไว้ก่อนโอเคใส่ไว้ก่อนนะ ไปที่ ขอลายอื่นๆนี่ผมอยากจะ มันมีลายนี่นะสวยๆอยู่ เคยเห็นลาย ที่มัน เนี่ยผมเอาลายนี้ดีกว่า โอเคนะอันนี้คือทำให้เห็นชั้น2เฉยๆครับเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนนะใส่วาง step นี้ไว้ก่อนโอเคเรียบร้อยนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวนะขอทำเป็นกรุ๊ปไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึง คลิก3ครั้งครับปัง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  เดี๋ยวนะปัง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 4นี่ว่า3ต้องคลิก3นะครับคลิก2ครั้งจะเลือกในส่วนของ Bending Edge นะครับผมแล้วคลิก3ครั้งเบิ้ลไปเลยเนี่ยมันจะเลือกทั้งชุดเลยแล้วก็คลิกขวา นะครับผมไปที่ Make Group เลยเรียบร้อยนะครับเปิด พื้นชั้นล่าง เปิดเสาชั้นล่าง ผนังชั้นล่างเสาโซ นี่เสาโซขึ้นมาแล้วนี่เห็นไหมฮะเรียบร้อยนะครับผม ประมาณนี้จวนแล้วครับ นี่นะ โอเค นะครับผมประมาณนี้น้องๆลองดูกันอันนี้ก็ตอนที่4นะตอนที่4แล้วนะครับผมสำหรับโปรเจกต์บ้านเดี่ยว2ชั้น อารมณ์ จะเรียกว่าอารมณ์อะไรดีล่ะรีสอร์ทไหมไม่ได้ใช่รีสอร์ทนะมันเป็นบ้านแบบอารมณ์แบบต้นไม้เยอะๆนะฮะ นะครับประมาณต้นไม้เยอะสไตล์ไทยๆนะครับผมสไตล์ไทยๆ เปิด เป็นพื้นล่างมานี่นะครับผมก็จะเห็น detail อื่นเดี๋ยวค่อยไปเก็บตกต่อนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ ในส่วนของ แปลนชั้น2เนี่ยตรงนี้นะฮะ น้องๆก็อย่าลืมตรวจสอบนะอันนี้นะครับก็ไปดูแล้วกันว่า ระดับความสูงประมาณเท่าไหร่อันนี้เดี๋ยวค่อยมาเก็บในส่วนของห้องต่อถัดไปก็เดี๋ยวจะให้ดูเลยผมจะขยับตัวนี้ขึ้นมานะครับนี่ฮะขยับตัว detail ตัวนี้ขึ้นมาจุดหนึ่งนะฮะ ขยับขึ้นมาให้เห็นก่อนจุดหนึ่งมันจะมานั่งอยู่บนพื้น ตัวท็อปปิ้งตัวนี้พอดีแล้วเราก็จะเห็นแนว น้องๆอยากจะเขียนอะไรก่อนอะเอามันขึ้นมาก่อนนะครับผมไหนๆเอามันขึ้นมาแล้วอุตส่าห์ยอมให้เครื่องแหลกเครื่อง อื่นนะก็ใช้งานมันซะเต็มที่ซะหน่อยนึงนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ โอเคเนาะเดี๋ยวก็มาดูกันต่อนะครับผมโอเคใครที่รับชมอยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยในการใครที่รับชมทางช่องทางของ YouTube นะครับผม ก็อย่าลืมกด กระดิ่งแจ้งเตือนนะจะมีการแจ้งเตือนไปแต่ถ้ารำคาญก็ไม่ต้องกดหรอกนะคือถ้าไม่ happy ไม่ชอบก็ไม่ต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคือผมก็เคยกดนะแล้วมันก็แจ้งเตือนไป หลังๆมาเราไม่ชอบแล้วเราก็ขี้เกียจแต่ก็อย่างที่บอกไปนะถ้าชอบก็กดเอาไว้เลยกันส่วนใครที่รับชมทางช่องทาง ห้องเรียนออนไลน์นะครับก็อย่าลืมนะครับผมใช้หนังสือเล่มนี้คือคำสั่งพื้นฐานผมใช้จากหนังสือเล่มนี้นะฮะ นี่นะครับผมราคา345 บาทถ้าผมจำไม่ผิดนะหนังสือเล่มนี้นะครับผมหาซื้อดูได้หรือสั่งทางห้องเรียนออนไลน์ก็ได้นะครับผมสนับสนุนให้ใช้หนังสือเรียนตามไม่สนับสนุนให้ถ่ายชีตสนับสนุนให้เราอุดหนุนคนทำหนังสือสำนักพิมพ์ต่างๆนะครับผม ไปด้วยกันนะครับไปด้วยกัน ล้มหายตายจากกันไป หลายต่อหลายสำนักแล้วนะครับผมจะไม่มีหนังสือดีๆอ่านแล้วเหลือแต่หนังสือนิยายแล้วตอนนี้นะครับผมรางวัลโน่นรางวัลนี้ให้กันจังเลยไอ้พวกหนังสือพวกนั้นนะหนังสือพวกนี้เนี่ย ไม่ให้เขาบ้างนะฮะ น้อยใจบ่นแทนไม่ได้อะไรหรอกโอเคเดี๋ยวเจอกันในส่วนของวิดีโอตอนต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ